หลักๆทราบการจัดแข่งขันจากทางร้านประกาศลง Facebook นะครับ ที่เป็นที่ดูส่วนใหญ่จะมีการโปรโมตต่างๆจาก Facebook ทั้งนั้นนะครับ แปลกมากเพราะว่าอันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมได้มาประกอบรถหน้างาน แล้วก็แข่งปกติแข่งประจำสัปดาห์ประจำอาทิตย์เนี่ย เราจะเซ็ตรถไว้จากบ้านแล้วแค่มาปรับ setting หน้างานเฉยๆในรอบ ห้า ปีที่ผมแข่งอย่างนี้ เป็นครั้งแรกที่มาประกอบหน้างานและแข่งเลย ตื่นเต้นกว่าแข่งปกติ วันนี้คิดว่าต้องวิ่งเข้าที่หนึ่งเท่านั้นไม่นั้นก็หลุดไปก่อนเลยครับ
รู้จักการแข่งขันมาจากทางเพจของทางร้านนะครับ ครับ แล้วก็ได้สมัครเข้ามาครับพี่ แตกต่างนะครับ เพราะว่าด้วยจำกัดด้วยที่อะไหล่ด้วยนะครับ ที่จำกัดอะไหล่ในการใช้ในการเลือกใช้อะครับ มันมีข้อจำกัดอยู่ มันก็ถือว่าเป็นความแปลกใหม่ครับ แล้วก็ตื่นเต้นมากครับ ต้องลองในสไตล์แบบเราดูอะครับ ถามว่าถึงจะถึงรอบ final ไหม ผมว่าต้องวัดดวงครับ ต้องลองดูครับ ครับผม
รู้จักการแข่งขันใช่ไหมครับ รู้จักเอ่อพอดีเพื่อนส่งเหมือนกับไอ้โปรแกรมการแข่งขันมาให้อะครับรางแบบนี้ผมไม่เคยเล่นมาก่อนนะครับ ครับ แล้วก็ด้วยงบที่มันจำกัดอะครับ มันทำให้การทำรถได้น้อยลงอะครับ จะไปถึงรอบ final ไหมก็เดี๋ยวต้องลองดูครับ
เห็นเขาแชร์มาในเฟซนะฮะ ใช่ครับ แปลกใหม่เพราะว่าไม่เคยแบบเข้าแข่งขันมาก่อนเลยอันนี้เป็นแบบรายการแรกที่มาแข่งขันน่าศึกษาไปดูไปก่อนนะก็ไม่มีเทคนิคอะไรมาเพราะว่าเป็นแบบครั้งแรกในการแข่ง
การแข่งขันในครั้งนี้นะครับ คือเพื่อนแนะนำมาและส่งรายละเอียดการแข่งขันมาให้ ผมก็เลยลองดู เพราะว่าห่างไปก็ประมาณ ยี่สิบ ปี การแข่งขันในครั้งนี้แปลกใหม่ยังไงมั่ง ด้วยส่วนหนึ่งคือราง รางเป็นรางที่ไม่เคย ผมไม่เคย ผมไม่เคยใช้ ผมไม่เคยแข่งในรางแบบนี้ เพราะส่วนใหญ่จะเป็นทางเรียบ จะไม่มีการกระโดดหรือว่าการจัมป์ของราง ผมเลยว่าน่าลอง ก็จะพยายามให้เต็มที่ แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าเท่าที่ดูก็เก่งๆกันเยอะ
จากช่องทางทาง Facebook ครับ แล้วก็ อ่ามีทางเพื่อนติดต่อมาครับ ให้มาลองสนามครับ อันนี้เป็นการแข่งขันครั้งแรกของผมนะครับ ก็คืออ่าเป็นการทดลองอ่าเพื่อความสนุกสนานนะครับ แล้วก็เป็นการแข่งขันที่อ่าทั้งสนามแล้วก็อุปกรณ์มีความมาตรฐานนะครับ ก็น่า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 ลองแข่งดูครับ วันนี้เนื่องจากเป็นการแข่งขันครั้งแรกนะครับ ก็เอาความสนุกไว้ก่อนครับ ที่เหลือก็ค่อยค่อยว่ากันครับ ถ้าถ้าถ้าผ่านเข้าไปได้ก็ ก็ก็ดีครับ
ก็เอามาเช็คไปเสร็จแล้วแล้วกัน เออ รู้แล้ว
วันนี้เราจะเป็นการแข่งขัน Mastermind ในรอบที่ สาม นะครับ ในแชสซี Super Two นะครับผม ตอนนี้เรากำลังจะเริ่มการแข่งขันเหลืออีกหนึ่งนาที ตอนนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสิบเก้านาที เราจะเริ่มตอน สิบสามนาฬิกายี่สิบนะครับ แล้วก็ให้เวลา สอง ชั่วโมงในการประกอบ ในช่วงประกอบนี้ถ้าใครเสร็จแล้วสามารถ test ได้นะครับผม เราจะให้เวลา สอง ชั่วโมง แล้วหลังจากนั้นเราจะเริ่มแข่งขันจริงนะครับผม นะครับพร้อมหรือยังครับทุกท่านครับผม พร้อมไหมครับ หนึ่ง สอง สามเริ่มได้ครับ ครับตอนนี้คือใกล้จะหมดเวลาก็จะมีนักแข่งที่ต้องมา test รถตัวเองว่าสามารถที่จะอยู่ได้หรือไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดใครไม่ได้ก็ต้องรีบกลับไปแก้ไข ตอนนี้เหลือเวลามาสิบนาที ก็จะชุลมุนนิดนึงนะครับ เพราะทุกคนต้องต้องการความมั่นใจว่าจะสามารถครบสามรอบนะครับ เรียบร้อยครับ วางแล้วเก็บที่โต๊ะครับเก็บที่โต๊ะ
ครับก็จะไปพยายามมาใหม่ครับยังอ่ายังเพิ่งกลับมาเล่นไม่นานครับพอดีเคยเล่นสมัยวัยรุ่น เล่นตั้งแต่ไปรถก้างมาก่อนฮะ
อ๋อ
เราไม่ได้เล่นมาประมาณสิบกว่าปีเพิ่งมาเริ่มเล่นประมาณเดือนที่แล้วนี่เองครับ
อ๋อครับ
ต้องไปศึกษามาใหม่ <laughs> สนุกสนุกดีครับ
แล้วเป็นไงครับสนุกไหมครับวันนี้ สำหรับงานนี้
มันดีฮะ
กติกานี้เป็นไงครับคิดว่า
แฟร์ดีครับใช่ <laughs> ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับผมในการแข่งขันรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็สนุกดีค่ะ หลังจากที่ไม่ได้แข่งมานานมากค่ะ
แล้วเป็นไงครับกับเรารู้สึกตกรอบแรกนี่เรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวไว้รอบหน้ามาแข่งใหม่ค่ะ
และกติกาที่เราแข่งขันวันนี้เป็นไงครับ
ก็ดีค่ะ จ่ายพันหนึ่งแล้วก็ได้แข่งเลยโอเค
ทุกคนเท่ากันนะครับ
ใช่ทุกคนเท่ากันก็สนุกดีค่ะหมายถึงว่าไม่มีเวลาจำกัดด้วยก็ดีค่ะ
บีบหัวใจ
ก็ระทึกนิดนึง แล้วก็ของก็แบบจำกัดมากว่าแบบน็อตก็ตัวเดียวก็ไม่ให้อย่างนี้น็อตก็ใช้อย่างประหยัดค่ะ
สนุกมากเลยครับ ครั้งแรกเหมือนกันครับที่ได้มาเล่น สนุกครับ ก็
เคยเคยเคยแข่งที่ไหนมาก่อนไหมครับ
ไม่เคยเลยครับ
ไม่เคยเลย
ใช่
โอ้มาเล่นครั้งแรกนะครับแต่ว่า
ใช่ครับ
เจอกติกาแบบนี้รู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ก็ โอเคนะครับ ไม่ ถือว่าสนุกดีแล้วกัน
นะครับขอสัมภาษณ์นิดนึงครับ
อ่าโอเค ครับ
สำหรับรางวัล Popular Vote นะครับ รู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้
ก็ดีใจครับ รถผมตกรอบสองเอออย่างแบบไม่คาดคิด แต่ว่าก็ยังได้รางวัลอันนี้กลับบ้านก็โอเคฮะ
ครับแล้วมีเทคนิคอะไรในการทำรถไหมครับวันนี้
ครับ
ผมมียาง
มันก็คือ
มันประหลาดตรงไอ้ยางยางสำรองนี่ใช่ไหม
ใช่ครับไอ้ยางนี่มันก็คือเราต้องใช้ของที่มันเหลือนะ ในการที่แบบว่าทำให้มันนิ่งที่สุดนะฮะซึ่งอาการมันก็ มันก็มันก็อย่างที่เห็นนะฮะ มันมันนิ่งแล้วนะ แต่ว่าจังหวะของมันมากกว่า ผมว่าอย่างนี้นะ เพราะว่าผมก็ใส่ล้อตรงทุกอย่างคือ มันก็โอเคหมดแล้วแหละแต่ว่ามันก็เป็นจังหวะมันอะจังหวะที่มันลงแล้วเด้งบ้างหรือตุ้มลงไม่ทันบ้างอะไรอย่างนี้เราเราไปคุมตรงนั้นไม่ได้ขนาดนั้น
อ่า
ใช่แต่ผมเสียดายเพราะว่าที่ผมคิดไว้อะเสาตรงเนี้ย ผมอยากจะใส่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้ามิล
อืม
แต่อันเนี้ยมันไม่มีผมเลยไปใส่เสาสามสิบเวลามันโดดอะมันเลยโยนสูงกว่าปกติรถมันเลยโยนสูงกว่า
อืม อืม
คือถ้าใส่ยี่สิบห้ามิลอ่ะมันจะลงทันทีแล้วก็อาจจะประคองตัวเองได้ดีกว่านี้
เยี่ยม อ๋อครับผม
ใช่ครับ
ครับงั้นก็ขอบคุณมากนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับพี่กีครับ
นี่เราสัมภาษณ์ที่สามของเรานะครับ วันนี้เราได้เด็กน้อยคนแรกที่มาได้รางวัลของเรานะครับ เป็นไงบ้างครับความรู้สึก
ดีใจครับ ได้มาแข่งที่นี่ครับ
อ๋อแล้วเป็นไงประกอบเองใช่ไหมครับ
ครับประกอบเองครับ
สนุกไหม
สนุกมากครับ
โอ้โหใช้ถ่านไปกี่แพ็คลูก
ไม่รู้เหมือนกันนะ
<laughs> เปลี่ยนถ่านทุกรอบนะครับ ก็ได้เข้ามาถึงรอบสุดท้ายได้เป็นไงบ้างครับวันนี้
ครับ ก็รู้สึกดีใจครับ เป็นประสบการณ์ใหม่ครับ ที่ได้ลองครับพี่ ครับ
ไม่เคยแข่งแบบนี้มาก่อน
ครับ
เคยแข่งแต่ที่ปกติ
<laughs> ครับเคยแข่งปกติแบบนี้แบบข้อจำกัดแบบนี้ไม่เคยครับเพิ่งครั้งแรกครับ
ตื่นเต้น
ครับ ครับ
โอ้โหบีบหัวใจยังได้ที่สองนะครับ
ครับ
ครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับ
ครับรู้สึกยังไงบ้างครับ ที่ได้เป็น The Winner วันนี้ครับ
ก็ดีใจมากครับ เพราะว่าแบบเป็นรายการแรกที่ลงแข่งขันด้วย
ครับ แล้วโอ้โหเรามานี่แบบมาเรียกว่าฟลุกไหม
ฟลุก ฟลุกก็ได้ครับ เพราะว่ามาจากรอบที่แบบตกรอบแรกแล้วก็แบบไต่มาจนแบบเข้ารอบชิง
อ๋อนะครับ นี่ตกจากรอบแรกเราได้มาจากการซ่อมนะครับ
ใช่ครับ
ยังได้ที่หนึ่งนี่ครับ เวลาเพียงห้านาทีก็เปลี่ยนชีวิตได้นะครับผมขอบคุณมากครับ